พอฉินกังเห็นเย่เฉินก็ยิ้ม แล้วพูดว่าอาจารย์เย่ผมได้ยินมาว่าวันนี้คุณเจอเรื่องราวบางอย่าง ดังนั้นจึงรวบรวมสมุนไพรยาจำนวนหนึ่ง แล้วส่งมาให้คุณดูหน่อย พูดจบบอดี้การ์ดคนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังก็เดินขึ้นมา และมอบกล่องไม้สีแดงแสดงความนับถือฉินกังเปิดฝากล่องแล้วยิ้มด้วยความนอบน้อมอาจารย์เย่ช่วยดูหน่อย ในกล่องมีโสมภูเขาเก่าแก่ที่มีความหนาเท่าแขน เห็ดหลินจอสืออประกายสีแดงม่วง และสมุนไพรยาราคาแพงมากมาย ในท้องตลาดไม่สามารถพบเห็นได้ในร้านยาจีนทั่วไปเย่เฉินกวาดสายตามองสมุนไพรยาเหล่านี้ แม้จะมีค่าแต่กลับไม่มีเรกีมากนัก แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยประจวบเหมาะกับที่เขาต้องทำยาเม็ดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สามารถใช้สมุนไพรเหล่านี้ได้ เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดว่าให้ผมเถอะฉินกังรีบหยิบกล่องขึ้นมาแล้วกล่าวว่าขอบคุณที่อาจารย์ เย่ที่ชี้แนะตระกูลฉินทำอะไรก็ราบรื่น2 วันมานี้ธุรกิจยังมีกำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัว ทั้งหมดได้พึ่งพาอาศัยคุณงามความดีจากอาจารย์เย่วันหลังหากอาจารย์เย่มีอะไรให้ตระกูลฉินได้รับใช้ทางตระกูลฉินจะพยายามอย่างเต็มกำลัง เย่เฉินตอบรับ แล้วพูดว่างั้นคุณก็คอยเฝ้าดูให้ผมด้วย ถ้ามีสมุนไพรดีๆ อีกก็เอามาให้ผมสิ